เป็นที่ทราบกันดีว่า พลังงานเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์ กิจกรรมแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานทั้งสิ้น และพลังงานชนิดใช้แล้วหมดไป เช่นน้ำมัน ปิโตรเลียม ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ กำลังมีปริมาณลดน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นการผลิตพลังงานจากเทคโนโลยีพลังงาน จากพลังงานทดแทนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญ และกำลังแพร่หลายในปัจจุบันและอนาคต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ปัจจุบันมีคณะวิชาที่ทำการเปิดสอน สิบเอ็ด คณะ มีประชากรนักศึกษาและบุคลากรมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นอกจากการเรียนการสอนแล้ว ภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยอีกอย่างหนึ่งคือ การวิจัยและการบริการวิชาการ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้เปิดโอกาสให้กลุ่มอาจารย์ จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับด้านพลังงาน ได้ดำเนินการวิจัย และให้บริการทางวิชาการ ด้านพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน ภายใต้ชื่อ ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงาน มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยปัจจุบันมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลเชษฐ์ เพียรทอง เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัย
ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงานของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ตั้งมาประมาณ สิบ ปีแล้วครับตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็โดยกลุ่มของอาจารย์ที่อยู่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับคือในในในช่วงนั้นสักสิบปีที่แล้วนะฮะความรู้เรื่องพลังงานทดแทนหรือว่าการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานทดแทนยังมีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยก็อยู่ในส่วนของอีสานใต้ซึ่งนักวิจัยหรือว่าอาจารย์ที่จะบริการความรู้ในด้านนี้ในโซนอีสานใต้ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มมีผลงานนะฮะก็มีโครงการต่างๆของกระทรวงพลังงานมาให้ทางศูนย์วิจัยเนี่ยได้ดำเนินการวิจัยแล้วก็ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ฝึกอบรมให้กับทางกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ดำเนินการมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ
ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงาน ได้ทำการวิจัยและถ่ายทอดความรู้การใช้พลังงานทางเลือกให้แก่ชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อทดแทนการใช้พลังงานกระแสหลัก ทั้งเชื้อเพลิงชีวภาพ เชื้อเพลิงชีวมวล และพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพ หรือที่เรารู้จักกันดี คือไบโอดีเซล และไบโอเอทานอล ได้ศึกษาวิธีการผลิต โดยนำวัตถุดิบชนิดต่างๆ ที่มีในท้องถิ่น เช่น น้ำมันพืชใช้แล้ว น้ำมันมะพร้าว ไขมันสัตว์ รวมทั้งวัตถุดิบชนิดแปลกใหม่ เช่นไบโอดีเซลจากเมล็ดยางพารา นอกจากการศึกษาถึงวิธีการผลิตแล้ว ยังมีการทดสอบการใช้งานกับเครื่องยนต์ เพื่อศึกษาสมรรถนะ ศึกษาการสึกหรอในระยะยาว และศึกษามลพิษในเครื่องยนต์อีกด้วย ในส่วนของไบโอเอทานอล ศูนย์วิจัยได้ดำเนินการวิจัยค้นคว้าเรื่องการผลิตไบโอเอทานอลจากวัตถุดิบชนิดใหม่ เช่น การใช้น้ำหวานจากลำต้นข้าวฟ่างหวาน มาผลิตเป็นไบโอเอทานอล การออกแบบขบวนการผลิต และทดสอบโรงงานผลิตไบโอเอทานอลจากหัวมันสำปะหลัง รวมทั้งการลดต้นทุนการผลิตในโรงงานเอทานอล เป็นต้น ในส่วนของการวิจัยเชื้อเพลิงชีวมวล และการประยุกต์ใช้งานในรูปแบบต่างๆ ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงาน ได้ดำเนินการวิจัยและเผยแพร่การใช้งานอย่างกว้างขวาง ในระดับชุมชน และครัวเรือน ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เช่นการวิจัยเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูง หรือเตาซุปเปอร์อั้งโล่ เตาเผาผลิตถ่านแบบใช้ถัง สองร้อย ลิตร เตาชีวมวลทรงกระบอก ในส่วนของการนำชีวมวลมาใช้ในโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็ก ก็ได้ทำการวิจัยและพัฒนาเตาผลิตก๊าซชีวมวล และวิจัยพัฒนาเครื่องยนต์ก๊าซชีวมวล โดยใช้เครื่องจักรและชิ้นส่วนภายในประเทศ เพื่อเป็นต้นแบบในการประยุกต์ใช้งานต่อไป เช่น การสูบน้ำเพื่อการเกษตร การผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก หรือการนำไปใช้เป็นพลังงานความร้อนในอุตสาหกรรมเซรามิก ทดแทนการใช้ แอล พี จี หรือในการอบแห้งผลิตภัณฑ์อาหาร
คือจริงๆในชุมชนเนี่ยมีพลังงานอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าบางครั้งเราไม่รู้วิธีการเอามาใช้ให้เหมาะสม อย่างเช่นที่ภาคเหนือเนี่ย เอส เอ็ม อี เนี่ยการอบแห้งลำไยเนี่ยเป็นเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในภาคเหนือที่ต้องใช้พลังงาน แอล พี จี เยอะมากนะครับเราก็เอาเตาชีวมวลนะฮะไปเป็นแหล่งความร้อนในการอบแห้งลำไย คือใช้เชื้อเพลิงชีวมวลจากขี้เลื่อยเนี่ยทดแทนการใช้ แอล พี จี ทำนองนี้นะครับหรือแม้แต่กับราชทัณฑ์เองนะฮะในเรือนจำทั่วประเทศเนี่ยเราส่งเสริมให้เขาผลิตเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงเนี่ยเป็นสินค้าราชทัณฑ์นะครับซึ่งตอนนี้ที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือราชทัณฑ์ที่ชัยภูมินะครับสามารถผลิตเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงเนี่ยเป็น Product เป็นผลิตภัณฑ์ของราชทัณฑ์ที่ขายดีมาก
ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ มีการไปส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐเอกชน นำพลังงานแสงอาทิตย์ มาผลิตไฟฟ้าเพื่อการสูบน้ำใช้ในการเกษตร หรือมาผลิตน้ำร้อนใช้งานที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นต้น
พลังงานแสงอาทิตย์ที่ศูนย์วิจัยเราทำอยู่ก็จะเป็นเรื่องการ การผลิตน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโดยใช้แผ่นรับรังสีชนิดแผ่นเรียบนะครับ ก็มีการดำเนินการที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็มีการติดตั้งแล้วก็ติดตามผลเก็บข้อมูลประเมินประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการ เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้าใช้ในการสูบน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ยนะครับร่วมกับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือการเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับใน ในรูฟท็อปในหลังคาบ้านทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ส่วนปีที่ผ่านมาได้ดำเนินงานโครงการออกแบบ และผลิตต้นแบบระบบอุปกรณ์ด้านพลังงานทดแทนเพื่อการสาธิตหรือการทำต้นแบบไว้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาศึกษาเรียนรู้ หรือเป็นจุดฝึกอบรมให้กับผู้สนใจ ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญของการส่งเสริมพลังงานทางเลือกในประเทศไทย ระบบแรกที่ได้ออกแบบและจัดทำต้นแบบ คือระบบผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ ห้าสิบ แผง ติดตั้งบนหลังคารวม เจ็ดสิบแปด ตารางเมตร เพื่อรับพลังงานก่อนจะนำมาบรรจุลงในแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้งานต่อไป
ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในอาคารแห่งนี้นะครับ ได้รับการติดตั้งขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้สาธิตให้กับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการทำงานของระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงใช้ในการฝึกอบรมการติดตั้งการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ โดยเซลล์แสงอาทิตย์ทั้งหมดนะครับได้รับการติดตั้งอยู่บนหลังคาของอาคารแห่งนี้นะครับ
การผลิตน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นชุดสาธิตตั้งแต่การรับพลังงานแสงอาทิตย์ การเก็บน้ำร้อน การควบคุมอุณหภูมิ การจ่ายน้ำร้อน นอกจากนี้ยังมีระบบบันทึกข้อมูลการผลิต และรายงานผลการผลิต รวมทั้งประสิทธิภาพของระบบที่ได้ผลิตทั้งปี สามารถตรวจสอบ ควบคุมการผลิต ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตจากภายนอกศูนย์ฝึกอบรมได้ตลอดเวลา
ระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่ติดตั้งในโครงการนะครับออกแบบและผลิตต้นแบบระบบอุปกรณ์ด้านพลังงานทดแทนเพื่อการสาธิตนะครับในบริเวณของศูนย์ทดลองวิชาการด้านพลังงานนะครับของกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับในโครงการนี้เราติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อนแสงอาทิตย์นะครับโดยใช้แผงรังสีแสงอาทิตย์แบบแผ่นเรียบนะครับนะโดยในโครงการนี้นะครับเราจะมีแผงแสงอาทิตย์นะครับจำนวนพื้นที่รวมทั้งหมดนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับคือมีทั้งหมด สิบสอง แผงด้วยกัน
ระบบการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวมวล โดยนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น เช่นเศษไม้แห้ง มาผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบต่างๆ เพื่อแปรสภาพเป็นก๊าซชีวมวล สามารถไปใช้ในงานอุตสาหกรรม ขนาดกลาง และขนาดเล็ก เช่นในการหุงต้มอาหาร การอบแห้ง หรือแม้แต่การเผาเซรามิก
ระบบผลิตก๊าซชีวมวลก็คือระบบที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนเชื้อเพลิงไม้นะครับที่เป็นเชื้อเพลิงแข็งนะครับให้กลายเป็นเชื้อเพลิงก๊าซนะครับด้วยกระบวนการทางความร้อนนะครับ โดยก๊าซที่ออกมาเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์มีเทน และก็ไฮโดรเจนเป็นหลักนะครับซึ่งสามารถเผาไหม้ได้นะครับ
โครงการวิจัยหรือว่าการบริการวิชาการของเราเนี่ยก็คือเอาความรู้พวกนี้เข้าไปบอกในชุมชนว่าควรจะใช้เทคโนโลยีแบบนี้แล้วก็ควรใช้อย่างนี้ คุณจะสามารถใช้ได้อย่างเหมาะสม นะครับแล้วก็จะลดต้นทุนได้ด้วยครับ
จากการดำเนินงานวิจัยและบริการวิชาการอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานโดดเด่นด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทน ของศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงาน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ทำให้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้รับรางวัลดีเด่น ผู้ส่งเสริมด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน ประเภทสถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษา จากการประกวด Thailand Energy Award สองพันสิบ จัดโดยกระทรวงพลังงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรางวัล Bronze Award จากงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ หรือ Thailand Research Expo สองพันสิบสี่ องค์ความรู้จากการวิจัยและประสบการณ์จากการบริการวิชาการเหล่านี้ ได้ถูกถ่ายทอดให้กับวิทยากรตัวคูณ และผู้สนใจด้านพลังงานมากกว่า ห้าพัน คน สร้างมูลค่าด้านพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า หนึ่งแสน ตัน นอกจากนั้นแล้วยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน การผลิตบัณฑิต และวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกได้อย่างมากมาย งานวิจัยและบริการด้านพลังงานของคณาจารย์และนักวิจัย ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์นี้ จึงถือเป็นอีกความสำเร็จหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจยิ่ง ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้กับภูมิภาคและประเทศชาติต่อไป